กราบสวัสดีท่านผู้ชมได้ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม imochy นะครับ และนี่ก็คือช่วง ร้อยแปดพันเรื่องนะครับ ก็ ร้อยแปดพันเรื่องของเรานะครับดำเนินมาถึงปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับผมทีนี้ผมก็เลยจะปฏิวัตินะครับเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับสำหรับ ร้อยแปดพันเรื่องนะครับเอ่อเดี๋ยวจะอธิบายสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูผมก่อนแล้วกันนะครับ ช่วง ร้อยแปดพันเรื่องเนี่ยจะเป็นช่วงพอดแคสต์นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะต้องไปพูดในคอมนะครับผมแล้วก็มันก็ในในภาพเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากเสียงผมนะครับ ทีนี้ผมก็เลยจะเปลี่ยนรูปแบบรายการใหม่นะครับ เราจะได้ใกล้ชิดขึ้นนะครับในช่วงโควิดนี้นะครับ ก็คือผมจะมาตั้งกล้องแบบนี้นี่แหละนะครับ แล้วก็หาเรื่องพูดสักเรื่องมาพูดนะครับ ซึ่งโดยเราจะไม่ตัดคลิปออกเลยนะครับ ก็คือพูดผิดเนี่ยมันก็พูดผิดไปเลยนะครับ ก็คือเป็นเรียลไปเลยนะครับ ให้มันแบบ รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันมันเกิดแบบเรียลไทม์มากอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ต้องมีการตัดต่อหรือว่าตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่แต่งสีนะครับ ผมประมาณนี้เนาะสำหรับช่วงร้อยแปดพันเรื่องนะครับ ก็หลายๆคนก็อาจจะชอบหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่ออะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าผมควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะครับ หรือว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการแบบไหนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับช่วงร้อยแปดพันเรื่องนะครับ ก็ร้อยแปดพันเรื่องใน อี พี นี้ นะครับ ก็ จะมารีวิวนะครับ วิธีการเลือกซื้อกล้องมือสองนั่นเองนะนะครับ ก็ผมบอกไปในหลายคลิปแล้วใช่ไหมว่าเออเดี๋ยวจะมาทำช่วงวิธีการเลือกซื้อกล้องมือสองนะครับ ยังไงให้ได้สภาพดีไม่โดนโกงนะครับ จะต้องเท้าความก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปรีวิวกล้องของผมหรือว่าเลนส์นะครับ จะสังเกตได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมักจะเป็นของมือสองตลอดถูกไหมนะครับ ทีนี้มันก็เกิดคำถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ต้องซื้อกล้องมือสองด้วยล่ะอะไรประมาณนี้นะครับ คือผมเลือกซื้อกล้องมือสองเพราะว่าหนึ่งนะครับมันคุณภาพอะไรเงี้ยมันไม่ได้ต่างกับซื้อมือหนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่ากล้องมันอาจจะผ่านมือคนอื่นมาแล้ว แต่ว่าบางคนน่ะนะครับเขาใช้กล้องหรือว่าใช้เลนส์เนี่ยทนุถนอมมาก หรือบางครั้งอาจจะใช้แค่ครั้งสองครั้งแล้วก็นอนตู้นะครับ แต่ราคาที่เขาขายเนี่ยมันหั่นกันเกือบครึ่งหนึ่งของราคามือหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆว่าได้ของราคาที่ถูกกว่า แต่ว่าคุณภาพเท่ากัน นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่การเลือกซื้อของเรา แล้วก็การเช็คสินค้าของเราด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ว่าวิธีการเลือกซื้อกล้องมือสองยังไงให้ได้กล้องที่คุณภาพและก็ไม่โดนโกงนะครับ คือมันจะมี ปีประมาณกลางปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับที่ผ่านมา คดีเรื่องการโดนโกงผ่านโลกออนไลน์เนี่ยนะครับเยอะมากนะครับ ผมเห็นในทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม iPhone นะครับ กลุ่มเสื้อผ้ามือสอง หรือแม้แต่กลุ่มกล้องเองนะครับ โดนโกงกันไปหลักหมื่นหลักพันนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็เคยโดนโกงเหมือนกัน โกงทุยโดนโกงเหมือนกันนะครับผม ผมก็เลยอ่ะ list มานะครับว่าเฮ้ย มันอาจจะมีคนที่อยากจะซื้อกล้องมือสองว่ะ แต่ว่ากลัวอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ วิธีการที่ผม list มาเนี่ยเป็นวิธีการที่ผมใช้เองนะครับ ตั้งแต่นู้นตั้งแต่นานแล้วจนถึงปัจจุบันผมก็ยังใช้วิธีการคิดแบบนี้อยู่นะครับ มันอาจจะ ไม่ได้ เป็นหลักการนะ มันแล้วแต่คนนะครับว่าคนจะเช็คยังไงนะครับผม แต่ว่าอันนี้คือวิธีการที่ผมใช้ ผมก็เลยเอามาแชร์ให้ฟังนะกันนะครับ จะได้ไม่ต้องโดนโกง แล้วก็ได้สินค้าที่มีคุณภาพว่าเฮ้ยพี่จะซื้อกล้องสักตัวหนึ่งเนี่ยมือสองควรที่จะเช็คอะไรบ้าง นะครับผม เอ่อผมไม่ได้ list เป็นหัวข้อมาให้นะครับ ไม่ได้เรียงนะครับ ก็บางรายการก็อาจจะเอาขึ้นก่อนก็ได้ หรือจะเอาไว้ที่หลังก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับ วิธีการเลือกซื้อกล้องนะครับ คุณก็ต้องรู้ตัวก่อนนะครับ ว่าคุณอยากจะได้กล้องตัวไหนนะครับ กล้อง mirrorless กล้อง ดี เอส แอล อาร์ อะไรเงี้ยนะครับ พอคุณตัดสินใจได้แล้วว่าเฮ้ยอยากลองหากล้องตัวนี้อยากลองซื้อกล้องตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น step ต่อมาก็คือว่าหาที่ไหนล่ะนะครับใช่ไหม วิธีการหานะครับ ผมแนะนำแบบนี้นะครับ ตัวผมเองก็ใช้นะก็คือหาตาม Marketplace แล้วก็กลุ่มเฉพาะนะครับ ผมจะไม่ไปซื้อในขายดีนะครับ จะไม่ซื้อในเว็บไซต์หรือเว็บบอร์ดนะครับ หรือพันทิป ผมจะไม่ซื้อแบบนั้น เพราะมันไม่มีอะไรการันตีให้เราได้นะครับ ว่าเฮ้ยของมึงเนี่ยคือของแท้ หรือว่าคนขายเนี่ยเป็นคนขายที่บริสุทธิ์จริงๆ อะไรแบบเนี้ยนะครับ ผมจะซื้อตาม Marketplace หรือตามกลุ่มเท่านั้นนะครับ กลุ่มเนี่ยหาง่ายๆนะครับสมมติว่าคุณจะซื้อ หก ดี Mark สอง คุณก็พิมพ์ไปครับ หก ดี Mark สอง Market Club Thailand นะครับ หรือคุณจะซื้อ เอ่อ Canon หรือ Nikon นะครับ หรือ Sony คุณก็พิมพ์ไปว่า Canon Club Market Thailand Sony Club Market Thailand นะครับ มันจะมีกลุ่มอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบซื้อขายของมือสองเยอะเลยนะครับ ซึ่งคุณก็ลองหาดูทั้งใน Marketplace นะ Marketplace อยู่ตรงไหนนะครับ ใน Facebook เนี่ย ถ้าเกิดคุณเล่นแอปใช่ไหมมันจะถ้าคุณใช้ iPhone มันจะอยู่แถวข้างล่างนะครับ หรือว่าคุณต้องกดขีดสามขีดก่อน ตรงมุมขวาล่างนะครับ ถ้าเป็น iPhone ถ้าเป็น Android น่าจะขวาบนนะครับ ก็คือขีดสามขีดอะนะครับ ก็จะเจอคำว่า Marketplace ลองพิมพ์ดูนะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณหาไม่เจอคุณอาจจะพิมพ์ไปตรงใน ช่องค้นหาเลยก็ได้นะครับ ชื่อกล้องแล้วก็มันเดี๋ยวมันจะมีปุ่มนะครับให้กด Marketplace นะครับ Marketplace เนี่ยก็คือเป็นเหมือนตลาดนะครับของ Facebook ที่จะมีผู้คนทั่วโลกนะครับ ลงขายของนะครับ มันจะสามารถเลือก range แล้วก็เลือกจังหวัดที่คุณค้นหาได้นะครับ สามารถเลือกแบบเขตแถว สองร้อย เมตร รอบกรุงเทพมหานคร สองร้อย เมตร แถวขอนแก่นอะไรแบบนี้ มันก็จะมีเป็นพื้นที่มาให้ในระยะ สองร้อย กิโลเมตรนะครับ ก็ลองหาดูนะครับ พอคุณหาเจอแล้วอ่ะคุณเจอพ่อค้าคนหนึ่งแล้วใช่ไหมนะครับ คุณก็ทักไปครับว่าเออคุณสนใจสินค้านะครับ ทีนี้มันก็จะมาในรูปแบบของวิธีการเช็คหรือวิธีการถามนะครับผม อันดับแรกนะครับ ถ้าคุณจะซื้อกล้องนะครับ อันดับแรกเลยคุณต้องถามเรื่องชัตเตอร์ก่อนว่าชัตเตอร์เท่าไหร่ หรือโดยปกติแล้วเนี่ยพ่อค้าเนี่ยเขาจะ เขียนชัตเตอร์มาอย่างชัดเจนนะครับ ก็ พยายามถามนะครับ หรือว่าเช็คชัตเตอร์นะครับอันดับแรกเช็คชัตเตอร์ก่อน ทีนี้ชัตเตอร์เนี่ยเท่าไหร่ถึงกำลังดีใช่ไหมในการซื้อเอามาใช้งานต่อนะครับ ส่วนตัวผมแล้วถ้าเกิด เป็น mirrorless เนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองหมื่น นะครับกำลังดีนะครับ ถ้าเกิดเป็น ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยผมให้ไม่เกิน ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น นี่คือ maximum สุดเลย ถามว่าทำไมถึงต้อง ห้าหมื่น ทำไมถึงต้อง สองหมื่น ใช่ไหม จริงๆ อันนี้มันไม่มีกฎตายตัวครับ อันนี้แล้วแต่ความสบายใจของคนบางคนเนี่ย ซื้อ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ไม่มีปัญหาก็มีนะครับ มันอยู่ที่ความสบายใจของคน ผมว่าหลักหมื่นต้นๆกำลังดีเลยนะครับ mirrorless เนี่ย พวกปุ่ม layout หรือว่าการถ่ายภาพอะไรต่างๆ มันจะไม่ถึกทนเท่า ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ผมก็เลยให้ประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับกำลังดีนะครับ พอรับได้เอามาเอามาถ่ายงานต่ออะไรประมาณนี้นะครับ มันยังไม่ล้า ถ้าเกิดว่าเป็น ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยเขาออกแบบมาถ่ายได้เป็นแสนอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เกิน ห้าหมื่น นะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อแบบ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น อะไรเงี้ย ผมกลัวว่าม่านชัตเตอร์มันจะล้าแล้วนะครับ แล้วมันจะถ่ายแบบเสียงไม่แน่นแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องไปเปลี่ยนม่านชัตเตอร์ ซึ่งมันก็ราคาหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็ให้ไม่เกิน ห้าหมื่น ถ้าเกิดหาได้น้อยกว่านั้นก็ก็ดีมากนะครับผม ทีนี้ราคามันก็จะขึ้นอยู่ที่เนี่ยครับสภาพนะครับ แล้วก็ชัตเตอร์นะครับ ยิ่งชัตเตอร์น้อยราคาก็ยิ่งแพงนะครับ คุณก็ต้องตัดสินใจดูนะครับผม อันดับแรกเช็คชัตเตอร์ใช่ไหม แล้วถามว่าพี่ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะสามารถเช็คชัตเตอร์ได้ยังไงนะครับ เพื่อแบบจะได้รู้ว่าพ่อค้าเขาไม่ได้โกหกนะครับ อันดับแรกวิธีการเช็คง่ายๆ ก็คือต่อกล้องนะครับ ต่อสายกล้องเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ใช้แอปพวก อี โอ เอส Utility นะครับ ถ้าเป็นกล้อง Canon นะ ถ้า Nikon ผมไม่แน่ใจ แบรนด์อื่นไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเป็น Canon เนี่ยต่อเข้ากับแอป อี โอ เอส Utility สามารถโหลดได้ใน Google นะครับ ก็ต่อเข้าไปนะ มันก็จะมี การบอกชัตเตอร์อยู่นะครับ แต่ว่าอันนั้นน่ะผมว่ามันจะยากไปนะครับ มันจะมีอีกอันหนึ่งครับ ก็คือเช็คผ่านแอปได้เลยนะครับ ซึ่งแอปนี้ต้องเสียตังค์นะครับร้อยกว่าบาท ผมว่ามันคุ้มค่ากับการซื้อสำหรับคนที่ซื้อขายกล้องบ่อยๆนะ ควรที่จะมีไว้นะครับ ก็คือ ชื่อว่า Shutter Count นะครับ ผมไม่รู้ว่าใน Android มีหรือเปล่านะ แต่ใน iPhone มีนะครับ เนี่ยครับ อันสุดท้าย Shutter Count นะครับ เห็นไหม นะครับ มันจะเป็นรูปแบบนี้นะ เออ นะครับ ก็พิมพ์ไปนะครับคำว่า Shutter Count Shutter ก็ Shutter ครับ เขาก็คือนับนั่นแหละนะครับ พิมพ์ไปในเอ่อ App Store เลยนะครับ ก็จะมีประมาณร้อยกว่าบาทนะ ถ้าเกิดตอน ถ้าเกิดว่ามันไม่ลดนะ ตอนผมซื้อมามันประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบ ประมาณเนี้ยนะครับผม ถ้าเกิดว่าช่วงลดมันก็อาจจะมี เก้าสิบเก้า อะไรประมาณเนี้ยนะครับผม คุ้มค่าในการซื้อมา เพราะว่ามันสามารถเช็คชัตเตอร์ได้หมดเลยนะครับ ทุกกล้องทุกแบรนด์เลยนะครับ แค่ต่อ Wi-Fi โทรศัพท์เข้ากล้องนะครับ แล้วก็เข้าแอปนะครับ มันสามารถทำได้หมดเลยนะครับ มันก็จะมีการบอก อืม เดี๋ยวผมดูก่อน ชัตเตอร์เขามันจะมีบอกทั้ง Camera Model นะครับ Serial Number นะครับ แล้วก็ Owner Name ก็คือชื่อของกล้องนั้นนะครับ แล้วก็ชัตเตอร์นะครับ บอกแบบละเอียดมากนะครับ หลักสิบหลักหน่วยบอกหมดเลยนะครับผม ซึ่งวิธีการเช็คเนี่ยมันก็ง่ายมากๆนะครับสำหรับการเช็คชัตเตอร์อันดับแรกนะครับพอคุณเช็คชัตเตอร์เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็คือเช็ครอยรอบกล้องนะครับ หรือว่าตำหนินะครับ ในตรงนี้เนี่ยสามารถถามพ่อค้าไปตรงๆได้เลยครับว่ามีตำหนิตรงไหนไหมครับนะครับ หรือว่ากล้องมีรอยตรงไหนไหมอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ารอยมันมันเข้าเนื้อเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมันอยู่ในตรงที่เราไม่ได้เห็นหรือว่ามุมอับหรือว่ามันไม่ได้มีผลต่อการถ่ายภาพอะไรเงี้ย ผมว่าก็ก็ยังโอเคอยู่ แต่ถ้าว่ารอยมันเยอะเกินไปจนแบบทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยกล้องมันสภาพยับเยินนะสภาพสงครามนะครับ เราเรียกกันแบบนั้นนะครับ ก็คืออันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านนะครับ ว่าท่านจะซื้อหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมถ้าเกิดมีรอยนิดเดียวนะครับ อย่าง อี โอ เอส อาร์ ของผมเนี่ยมันก็มีรอยตรงวงแหวนนะครับ ตรงข้างบนตรงเนี้ย เออเนี่ยตรงเนี้ยก็คือมันมองไม่เห็นครับ อืม คือถ้าไม่ได้ตั้งใจแบบไปเพ่งเล็งมันจริงๆอ่ะ มันก็ไม่เห็นครับ คือถ้ามองแบบเนี้ย ก็สวยนะครับ ก็คือแบบ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปเพ่งเล็งมันจริงมันก็จะไม่เห็นนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าทุกคนอื่นเป็นแบบผมไหม แต่ผมมันจะเป็นคนที่ถ้าเห็นรอยสมมติว่าแบบใช้งานมาแบบไม่ได้เห็นอะไรเงี้ย เออ ก็คิดว่ากล้องเราไม่มีตำหนิใช่ไหม แต่พอมาเห็นรอยแล้วเนี่ยนะครับ มันจะรู้สึกแบบ อยากเปลี่ยนกล้อง <laughs> อันนี้ผมเพิ่งมาเห็นรอยเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ หลังจากซื้อมา ทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย กูมาทำเป็นรอยหรือเปล่าวะ อะไรเงี้ย ผมก็เลยไปเช็ครูปเก่าๆตั้งแต่ผมได้กล้องมานะครับ ผมก็ถ่ายมานะ ก็สรุปแล้วมันมีรอยมาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอเราเห็นรอยมาแรกๆอ่ะ เราก็รู้สึกแบบเสียใจอ่ะ เออ แบบเรารักเราหวงเราดูแลมันดีแล้วมันมีรอยอ่ะ แต่พอเราชินกับมันครับ ไปสักสองวันสามวันเนี่ย เราจะรู้สึกว่า เออ ก็แค่รอย ไม่เห็นเป็นไรเลย เออ มันก็ยังใช้ได้ สภาพมันก็ยังสวยอยู่ อะไรแบบเนี้ยนะครับ ผมจะเป็นคนแบบนี้ ผมไม่รู้ว่ามีคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ แต่แบบผมว่าน่าจะเป็นนะ สำหรับคนที่แบบรัก รักหวงของมากอ่ะ เออ พอมันมีรอยขึ้นมา มันจะแบบ เชี่ย ไอ้เหี้ย เอ้ย เหมือน เหมือนจะตายอ่ะ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่พอแบบเราปล่อยไป สองสาม วันนะครับ เราก็จะเลิกเห่อมาละ แล้วเราก็จะแบบ เออ ช่างแม่งอะไรเงี้ยนะครับ เปรียบเทียบเหมือนเราซื้อโทรศัพท์มาใหม่ๆครับ เนี่ยตอนผมได้ สิบเอ็ด Pro Max มาเนี่ยนะครับ โอ้โห หวงมากแบบวางบนที่นอนอะไรเงี้ย ค่อยๆวางอะไรเงี้ย พอเราใช้มานานๆครับ โยนลงที่นอน อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็ลอง ลองเช็คดูว่าคุณ คุณรับได้หรือเปล่าสำหรับรอยอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่ากล้องที่มันไม่มีรอยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ขายนะครับ แต่ว่าคือของที่คนเขาใช้งานนะครับ ต้องดูคนขายนะ ถ้าเกิดคนขายเป็นพ่อค้าเนี่ย ก็อาจจะได้ของที่มันไม่มีรอยนะ แต่ถ้าเกิดว่าได้ คนขายที่เขาเป็น user ใช้งานจริงๆ แล้วเขาปล่อยปล่อยกล้องอะไรแบบเนี้ยเป็นคนใช้งานทั่วไปเนี่ยมันก็ต้องมีรอยตามการใช้งานบ้างครับ อะไรที่มันควรมีรอยเนี่ยมันก็ควรมีครับ อย่างเช่นการเลือกซื้อโทรศัพท์ใช่ไหมไอ้ตูดชาร์จเนี่ยมันควรจะมีรอยการเสียบเข้าถอดออกถูกปะนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีรอยเลยเนี่ยมันน่าสงสัยนะเอ้ยมึงไปเปลี่ยนอะไรมาหรือเปล่าวะทำไมตูดชาร์จมึงมึงเคยชาร์จแบตหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามึงใช้ wireless charge อย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะครับไอ้ตรงที่มันควรมีรอยมันก็มันก็ควรจะมีอย่างเช่นตูดกล้องเงี้ยเออไอ้ตรงเนี้ย เออมันควรจะมีรอยเออแบบเนี้ยมีรอยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ากล้องคุณมันวางบนโต๊ะอะไรเงี้ยมันก็เป็นรอยแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ลองดูว่าตัวเองรับรับรอยแบบนั้นได้ไหมนะครับ อ่ะพอคุณรับรับรอยแบบนั้นได้ตำหนิได้นะครับต่อมามันก็จะเป็นถามเหตุผลที่ขายนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องยิบย่อยนะครับที่หลายคนอาจจะมองข้ามแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ควรที่ที่ต้องถามนะครับเพราะว่า คือบางคนเนี่ย อ่ะถ้าเอาพูดง่ายถ้าเกิดเป็นโจรอ่ะมันจะแบบคิดเหตุผลไม่ออกหรือว่าเหตุผลไม่สมเหตุสมผลนะนึกออกไหมว่าขายกล้องเพราะอะไรขายสินค้านี้เพราะอะไรอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดเหตุเหตุผลมันฟังขึ้นอะไรแบบเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเออคนนี้แม่งแบบตั้งใจที่จะขายไปทำแบบนั้นแบบนี้จริงๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเหตุผลมันแบบดูแปลกๆดูแบบไม่ใช่ละอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกแบบ เออคนนี้แม่งไม่ค่อยไม่ค่อยสมเหตุสมผลว่ะอาจจะเป็นโจรก็ได้อะไรแบบเนี้ยนะครับก็ลองถามเหตุผลที่เขาขายดูนะครับผมพอถามเหตุผลที่ขายแล้วอันนี้คุณจะเลือกถามก็ได้ไม่ถามก็ได้นะครับอันนี้ผมแนะนำไปนะครับต่อมาก็จะเป็นถามประกันครับอันนี้อยู่ที่คนว่าคนซีเรียสเรื่องประกันแค่ไหนส่วนตัวผมแล้วไม่มีประกันก็ไม่เป็นไรนะครับขอแค่กล้องมันสภาพดีนะครับผมบางคนเนี่ยเขาใช้งานน้อยใช้แบบใช้งานน้อยแต่ว่าซื้อมานานแล้วประกันก็หมดอะไรเงี้ยส่วนตัวแล้วผมใช้ของมาไม่เคยเคลมประกันเลยครับจริงๆตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะครับอายุยี่ สิบเก้าปีแล้วเนี่ยนะครับก็คือไม่เคยไม่เคยเล่นแล้วของเสียแล้วก็เอาไปส่งเคลมเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดเมาส์คอมมือถือเลยอะไรก็ช่างนะครับไม่เคยส่งประกันเลยนะครับไม่เคยส่งเคลม ผมก็เลย ไม่ได้ซีเรียสเรื่องประกันอะไรเท่าไหร่นะครับคือถ้ามันไม่มีประกันเนี่ยนะครับก็ยิ่งลดราคาตัวสินค้าลงไปอีกก็ดีนะครับส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าบางคนเขาก็ซีเรียสนะครับก็ลองถามดูนะครับต่อมาครับพอเราถามประกันแล้วนะครับก็คือถามเรื่องลดราคาได้ไหมนะครับอันนี้เรื่องของแบบหัวการตลาดแล้วนะครับว่าเอ้ยพี่แบบ ผมไปนัดรับเนี่ยลดให้ผมได้ไหมหรือว่าแบบผมจะเอาจริงๆเนี่ยลดให้ผมได้ไหมเพราะว่าบางคนเขาขายแบบยกตัวอย่างเช่นขายกล้องตัวหนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เนี่ยอาจจะขอเขาเหลือแบบ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ได้ไหมครับลดไปสี่ร้อยหรือว่าแบบ ขาย หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย เงี้ยก็ลดไปสองร้อยอะไรประมาณเนี้ยนะครับคือก็ลดเลขเศษลงมาแต่ว่าโอ้ยอย่าไปถามลดเยอะมากนะครับผมเพราะว่าเราก็ต้องดูราคาที่เขาขายด้วยถ้าเกิดราคามันต่ำกว่าราคากลางเนี่ยนะครับมันก็แบบเออเขาก็ขาดทุนแล้วแต่ว่าก็ลองถามถามไปดูครับเผื่อเขาลดให้ได้นะครับถ้าเขาลดไม่ได้ก็ไม่ต้องไปตามตื้อนะครับผมอะไรแบบเนี้ยนะครับพอเราถามเรื่องลดราคาได้ไหมเนี่ยสมมุติว่าเขาลดให้ไม่ได้นะครับคุณก็ลองไปเช็คเรทราคากับ คนอื่นที่เขาขายนะครับอย่างเช่นมีคนขาย หก ดี Mark สอง ราคา สามหมื่น ถ้วนอะไรเงี้ย แล้วคนอื่นเขาขายกันอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน เงี้ยคุณก็ไม่ควรที่จะไปซื้อนะครับถ้าเกิดว่ากล้องตัวนั้นเนี่ยมันทุกอย่างเหมือนกันนะสภาพเหมือนกันไม่มีประกันเหมือนกันชัตเตอร์เท่าๆกันเนี่ยแล้วคนอื่นที่เขาขายเนี่ยเขาขาย rate ราคาน้อยกว่าเนี่ยนะครับคุณก็ไม่ควรที่จะไปซื้อนะครับคุณก็ต้องเช็คราคาตลาดด้วยนะว่าว่าราคาตลาดมือสองเขาเล่นกันเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ลองเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับเพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดคุณไม่เช็คราคาเลยมันอาจจะมีคนอื่นที่เขาขายถูกกว่า ห้าพัน อย่างเงี้ยนะครับคุณก็เสียเงินส่วนนั้นไปนะครับผมก็ต้องเช็คราคาด้วยนะ ต่อมาครับ ก็คือเป็นเรื่องปกติละก็คือเช็คเครดิตคนขายนะครับทีนี้เนี่ยบางคนที่เขาขายของเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่เป็นพ่อค้าอาจจะไม่ได้ถามเครดิตอะไรเงี้ยนะครับ จะมีวิธีการดูยังไงนะครับก็คือเช็คโปรไฟล์ Facebook นะครับถ้าโปรไฟล์ Facebook นั้นนะครับเพิ่งสร้างไม่กี่ปีหรือว่ารูปโปรไฟล์ไม่มีคนมาคอมเมนต์โพสต์ไม่ค่อยโพสต์นะครับก็ตีว่าเป็นโจรไว้ก่อนนะครับลอง add เฟซเข้าไปแล้วก็ดูนะครับคนปกติเนี่ยนะครับ Facebook เนี่ยมันควรที่จะเล่นมานานอย่างต่ำ สองพันสิบสาม สองพันสิบสอง อะไรประมาณนั้นเลยอ่ะเมื่อกี้กล้องมันตัดไปนะครับเพราะว่าแบตมันหมดนะครับไม่ได้ตัดต่อนะนะแบตมันหมดถึงไหนแล้วนะก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเขาแบบเพิ่งสร้างมานะครับแบบ Facebook เพิ่งเปิดนะครับหรือว่าแบบโพสต์เพิ่งโพสต์รูปโปรไฟล์ไม่มีคนไลค์เลยอะไรเงี้ยเป็นแบบ มันไม่มีถิ่นฐานอะไรเงี้ยนะครับก็คือตีไปว่าเป็นโจรไว้ก่อน นะครับเพราะว่าโดยปกติโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับคนเนี่ยมันจะต้องเล่น Facebook อยู่แล้วนะครับคือถ้าเกิดคุณจะมาขายของอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีกรณีที่แบบ Facebook โดนแบนอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่ามันก็หนึ่งในล้านนะที่มันจะเป็นแบบนั้นนะครับก็ต้องดูว่าเออ Facebook นั้นน่ะมีคนไปคอมเมนต์ไหมโดยปกติแล้วกด add ไปเลยก็ได้ครับคือคุณ add ไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวแบบเฮ้ย add ไว้แล้วมันจะลบเฟซอะไรเงี้ย add ไว้แล้วซื้อขายเสร็จค่อย unfriend ออกก็ได้นะครับผมดูว่ารูปโปรไฟล์เขาเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์ไหมคนมาคอมเมนต์เนี่ยแบบอาจจะเป็นคนรู้จักหรือเป็นญาติหรือเป็นอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่ามีเนี่ยคุณก็รับประกันได้เลยว่าว่าคนนี้เขาไม่โกงแน่นอนนะเพราะว่าถ้าโกงเนี่ยเราสามารถตามจากคนที่เขารู้จักได้นะครับคนที่คนมาเม้นต์นี่แหละมันต้องรู้จักกันนะครับมันถึงจะมาคอมเมนต์กันถูกปะนะครับดังนั้นเนี่ยก็ลองเช็คโปรไฟล์พ่อค้านะครับคนหรือว่าคนขายนั่นแหละนะครับผมลองทักไปคุยหรือว่า วิธีการการันตีอีกอย่างหนึ่งนะแต่ว่ามันใช้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือตอนที่ตอนที่พูดคุยตกลงกันจะซื้อแล้วเนี่ยนะครับให้เขาถ่ายบัตรประชาชนคู่กับสินค้าที่เราจะซื้อนะครับก็ถ่ายมานะครับแล้วถ้าเกิดว่าเขาถ่ายมาโดยที่เขาไม่ปิดเลขบัตรประชาชนเนี่ยอันนี้ก็ อันนี้ก็มันอาจจะเป็นโจรก็มีส่วนนะครับเพราะว่าโจรเนี่ยมันไม่ค่อยแคร์เรื่องเลขบัตรอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ห้าสิบ ห้าสิบนะมันอาจจะไม่ได้เป็นโจรก็ได้นะครับแล้วก็ดูเลขบัญชีครับถ้าเลขบัญชีตรงกับบัตรประชาชนเนี่ยนะครับก็ ก็เหมือนการันตีได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าอ่ะอาจจะไม่ได้โกงนะครับ คือมันไม่มีอะไรแน่นอนครับการซื้อของออนไลน์นะครับ แต่ถ้าอย่างที่ผม confirm หรือว่าตอนที่ผมใช้นะครับ วิธีในการเช็คนะครับ หรือว่าซื้อขายเนี่ย ก็คือว่าผมจะดูนี่แหละครับ ว่ารูปโปรไฟล์มีคนมาคอมเมนต์ไหมหรือว่า Facebook เนี่ยมันแบบน่าเชื่อถือไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องการันตีว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราโดนโกงอ่ะอย่างน้อยเราก็ตามได้นะอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันไม่มีอะไรแน่นอนครับ แต่ว่าก็เป็นวิธีที่ทำให้เรามั่นใจมากที่สุดในการเลือกซื้อกล้องเนาะนะครับผม เมื่อกี้เช็คเครดิตแล้วใช่ไหมต่อมาก็จะเป็นผ่านแอดมินหรือผ่าน Shopee นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีที่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุณจะไม่โดนโกงแน่นอนนะครับ ผ่านแอดมินหมายถึงว่าผ่านแอดมินกลุ่มนะครับ อย่างเช่นคุณอยู่กลุ่ม แล้วซื้อขายจะซื้อขายกับคนที่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มอะไรเงี้ยนะครับ ก็ผ่านแอดมินก็คือว่าก็คนขายเนี่ยนะครับจะต้องส่งของ เอ้ยไม่ใช่สิ คนซื้อจะต้องโอนเงินไปให้แอดมินก่อนนะครับ แอดมินเนี่ยโดยปกติแล้วกลุ่มเนี่ยแอดมินจะเชื่อถือได้นะครับ เพราะว่ากลุ่มหนึ่งมันก็เป็นแบบหลายหมื่นคนอะไรเงี้ยแอดมินเขาก็จะมีความน่าเชื่อถือได้อยู่นะครับผม ก็ คนซื้อเนี่ยต้องโอนเงินไปให้แอดมินก่อนนะครับ ก็คือเหมือนแอดมินเป็นคนกลางนั่นแหละ พอแอดมินรับเงินปุ๊บแอดมินก็จะบอกคนขายเนี่ยนะครับว่าอ่ะคุณส่งของเลยนะครับ พอของไปถึงคนซื้อเนี่ยนะครับ คนซื้อเช็คเช็คของว่าเออได้ตรงตามต้องการไหมนะครับ แล้วพอคนซื้อ confirm โอเคเนี่ยนะครับ แอดมินก็จะโอนเงินไปให้คนขายนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันกันทั้งคนซื้อแล้วก็ safe ทั้งคนขายด้วย นะครับ ว่าจะไม่โดนโกงอย่างแน่นอนนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยคนซื้อโกงคนขายก็มีเหมือนกันนะครับ ปลอมสลิปปลอมว่าโอนเงินแล้ว แล้วคนเหมือนคนขายเขาก็แบบยุ่งๆอะไรเงี้ย อาจจะเป็นแม่ค้าหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เช็คยอดอะไรเงี้ย ก็ส่งของไปเรียบร้อยเลยนะครับผม ก็ผ่านแอดมินเนี่ยจะชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดว่าคุณจะไม่โดนโกงแน่นอน แต่ว่าจะได้ของช้ากว่าปกติ เพราะว่าคนจะได้เงินช้าแล้วก็ได้จะได้เงินช้าไม่ได้ไม่ใช่ว่าได้ของช้านะ คนที่ขายจะได้เงินช้ากว่าปกติ เพราะว่าเงินเนี่ยมันจะต้องไปอยู่กับแอดมินก่อน แล้วก็ต้องรอพัสดุเนี่ยไปส่งกับผู้ซื้อก่อนนะครับ ถึงจะได้เงิน ซึ่ง ถ้าเกิดเขาไม่ได้รีบร้อนเรื่องเงินอะไรเงี้ยเขาก็จะโอเคนะครับ แต่ว่าบางคนเขาแบบ ปล่อยแล้วอยากได้เงินเร็วไงนะครับ เขาก็จะไม่โอเคกับการผ่านแอดมินนะครับ แต่ถ้าผ่าน Shopee ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่การันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ก็คือหลักการเหมือนกันเลยครับ ก็คือ เรากดซื้อใน Shopee เงินเนี่ยมันก็จะอยู่กับ Shopee ก่อน แล้วก็คนขายเนี่ยต้องส่งของมาให้เราก่อน พอเราได้รับพัสดุแล้วเนี่ยนะครับ เช็คสินค้าอะไรเงี้ย เราก็ไปกดในแอป Shopee เพื่อที่จะให้ Shopee เนี่ยโอนเงินไปที่ผู้ขายนะครับ ก็ safe ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีนี้คือเป็นวิธีเดียวที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผ่านแอดมินหรือว่าผ่าน Shopee หรือว่าผ่านแอป อะไรเงี้ย ผ่านตัวกลางอะนะครับ มันจะสามารถ confirm ได้นะครับ และวิธีสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือว่า อ่าถ้าเครดิตพ่อค้าเขาเยอะเนี่ยก็สามารถโอนก่อนได้นะครับอันนี้แล้วแต่คนจะพิจารณานะครับว่าจะทำหรือไม่ทำแต่ส่วนตัวแล้วถ้าเกิดว่าผมเห็นพ่อค้าคนนั้นเขามีเครดิตนะมีเครดิตเยอะนะครับคือการดูเครดิตเนี่ยก็ต้องดูว่ามันเป็นแอคปลอมหรือเปล่าเออบางครั้งเขาซื้อแอคมาปั๊มว่าเออบวกเครดิตอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องดูรูปแบบอะครับต้องอ่านคอมเมนต์ว่า คอมเมนต์เนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อแอคมาเนี่ยนะครับคอมเมนต์มันจะแบบ คอมเมนต์มันจะแบบยังไงล่ะมันจะเป็นบวกอย่างเดียวอะบวกหนึ่งบวกหนึ่งแบบรัวๆแบบร้อยคอมเมนต์บวกหนึ่งอะมันเป็นไปไม่ได้นะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นแอคที่แบบบริสุทธิ์จริงๆเนี่ย คนบางคนเขาจะต้องมาแบบบวกหนึ่งครับคนนี้บวกให้ล้านเลยครับคนนี้ได้ของจริงครับหรืออะไรเงี้ยมันจะแบบ message มันจะต่างกันออกไปอะนะครับมันจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเครดิตเยอะเนี่ยก็สามารถโอนก่อนได้นะครับก็คือไว้ใจได้ระดับหนึ่งนั่นแหละว่าเพราะว่าเขาซื้อของมาเยอะอะไรเงี้ยซื้อขายมาเยอะ นะครับผมส่วนมากแล้วผมจะเจอเช็คเครดิตเนี่ย จะเป็นพวกอุปกรณ์เอ่ออุปกรณ์คอมนะครับการ์ดจอนะครับเมนบอร์ด ซี พี ยู อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าคืออุปกรณ์คอมอ่ะส่วนคอมเซตหนึ่งอ่ะมันสามารถขายแยกได้ใช่ป่ะนะครับแล้วมันก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าในส่วนเนี้ยที่ขายขายของเกี่ยวกับอุปกรณ์ก็อุปกรณ์คอมเยอะนะครับผมสามารถจะเจอแบบนี้นะครับส่วนการขายกล้องเนี่ยส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยเจอเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าจะไปเอาดีด้านเสื้อผ้านะครับหรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์คอม gaming gear อะไรแบบนี้มากกว่านะครับส่วนมากกล้องเนี่ยตั้งแต่ซื้อมาผมก็จะซื้อกับ พวก คนที่เขาใช้งานจริงๆแล้วก็ต้องการที่จะปล่อยนะครับผมประมาณนั้นนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมมาแชร์ในวิธีการเลือกซื้อกล้องมือสองนะครับในพอดแคสต์คือจริงๆมันต้องทำพอดแคสต์เพราะว่ามันยาวครับเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันกี่นาทีแล้วนะครับก็คือมันยาวแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าผมจะต้องเอาไปตัดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันเสียเวลานะครับผมว่าผมพูดไปแบบเนี้ยมันได้ถึงอารมณ์กว่าแล้วก็เข้าถึงได้มากกว่านะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่โกหกคนดูอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะต้องโกหกทุกท่านไปทำไมนะครับก็คืออยากให้ ทุกท่านเนี่ยแบบลองเปิดใจกับกล้องมือสองดูนะครับมาชี้ชี้ช่องให้ว่าตรงนี้มัน save เงินได้เยอะนะถ้าเกิดคุณรู้จักเปิดใจแล้วก็มีวิธีการเลือกซื้อที่ปลอดภัยนะครับผมก็ ผมไม่รู้แหละนะว่าทุกท่านจะคิดยังไงนะครับว่ามันเป็นมีประโยชน์หรือเปล่าหรือว่าออกมาแบบทำคลิปเล่นๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเจตนาของผมที่ทำคลิปแบบนี้คืออยากให้ทุกท่านได้อะไรกลับไปบ้างนะครับในด้านบวกนะ นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการเลือกซื้อกล้องมือสองนะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยหรือว่ามีวิธีอะไรของตัวเองในการเลือกซื้อกล้องมือสองนะครับเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับถ้าถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์หรือว่าเป็นตัวเลือกที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยควรที่จะแบบ เอาออกมาแชร์ผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการเลือกซื้อกล้องมือสอง อันนี้มันไม่ใช่การซื้อกล้องมือสองเพียงอย่างเดียวนะครับ สามารถเอาไป adapt ใช้กับการซื้อของมือสองได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกล้องอย่างเดียวนะครับผม ไว้ในเพียงเท่านี้เนาะนะครับ ก็หากพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้ไปก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในพอดแคสต์ อี พี หน้านะครับ ก็หลังจากนี้ก็คงจะมานั่งพูดคุยทำพอดแคสต์แบบนี้แหละนะครับ ก็จะมีคลิปรีวิวด้วยคลิปพอดแคสต์ด้วยนะครับ ก็คงจะไม่ได้ไปอัดคลิปเสียงในคอมแล้วนะครับ มาพูดแบบนี้ผมว่ามันมันดูเป็นตัวเองกว่า แล้วก็ได้เข้าถึงกับท่านผู้ชมได้มากกว่าด้วยนะครับผมแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาคลิปไปลงคอมแล้วก็จะได้อัปโหลดได้นะครับผมก็ช่วงนี้โควิดนะครับแล้วก็เคอร์ฟิวด้วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับผมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ